มาครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Puck นะครับอยู่กับผมปักคุงนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับสิบนักเตะนะครับหรือว่าตัวเพชรในตมนั่นเองนะครับในตำแหน่ง เอส ที นะครับหรือว่าตำแหน่งกองหน้านั่นเองนะก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ยังสามารถเล่นได้นะครับในราคาไม่อ่าในราคาประมาณอ่า หนึ่งร้อย เอ็ม กว่าๆก็แล้วกันนะครับจะบอกว่าไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ็ม บางทีมันมีบางตัวเกินเนี่ยเออนะครับ เนาะ กองหน้าในราคาประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับจะมีตัวไหน ที่ยังสามารถเล่นได้บ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย มาที่ตัวแรกครับเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักในปีเอ่อ Retro Store นะครับหรือว่าตัวตู้เกมนะครับไอตัวการ์ดเก่าๆเลยนะครับ ตัวนี้นะก็เดี๋ยวพามาดูกันก่อนเลยครับ โอ วี อาร์ เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ไอ นะถ้าเราซื้อเป็นเม็ดส้มนะจะมาที่หนึ่งร้อยสองนะครับใครที่งบน้อยๆนะครับแล้วกำลังมองหากองหน้าเล่นอยู่นะครับแนะนำอเล็กซานเดอร์อีซักเลยนะ แต่ผมแนะนำซื้อเป็นเม็ดแดงก็ได้นะเม็ดแดงก็ราคาประมาณสี่สิบล้านนะครับเพราะบางทีเราซื้อเม็ดส้มมามันก็เสียเงินในการอัพเลเวลเยอะไงก็ซื้อแค่เม็ดแดงพอนะครับเดี๋ยวมาดูสรีระพื้นฐานเขาก่อนเลยนะว่าทำไมเขาถึงน่าเล่นครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ นะ ฝีเท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับนี่สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักส์นะครับประเทศสวีเดนนะครับ นะ ก็พลังงานสี่ดาวครับถ้า skill สี่ดาวครับคุณสมบัติก็จะมีเล่นเหนือชั้นกับเล่นยิงซ้ายก้อยนั่นเองนะครับ ส่วน work rate ก็จะเป็นสูงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นของเขาก็คือซ้ายห้าขวาห้านั่นเองครับนั่นแหละคือจุดเด่น ข้อหนึ่งข้อใหญ่ๆเลยนะครับที่ patch นี้ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะครับสำหรับกองหน้านั่นเองนะอเล็กซานเดอร์อิซักส์นะครับตัวใหญ่สูงใหญ่นะครับบางทีเล่นการพลิกบอลการบังบอลนี่เขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักส์นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปครับเป็นเอนโซฟานเชสโคลีนะครับในปีเอ่อ Comedable อะไรฮะ Conmebol นะครับ <laughs> ขออภัยปีมันเก่าแล้ว ไอ <laughs> ตัวฮีโร่เนี่ยนะครับสำหรับฟานเชสโคลีนะครับตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เปิดมาที่หนึ่งร้อยสองนะครับสำหรับเอนโซฟานเชสโคลีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลอ่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะครับเท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้านะครับปีไอคอนนะครับปีนี้ แล้วก็พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติมี finesse shot และก็เล่นเหนือชั้นด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ work rate เป็นสูงต่ำนะครับราคาก็อยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านนะสำหรับตัวเมสส้มเอนโซอ่าฟานเชสโคลีตัวนี้นะครับจุดเด่นของฟานเชสโคลีเลยก็คืออ่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ balance นะครับพิวด้วยนะอารมณ์เดียวกันกับยวนคัพเลยนะครับเนาะแต่แค่เขายิงเท้าซ้ายไม่ค่อยคม ไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้นะ ยิงไม่ค่อยคมครับ มันจะเป็นจุดเด่นเขาคือการจบสกอร์นะครับ มีพลังแฝงเป็น finesse shot นี่ปั่นโค้งๆนะครับ นี่คือพลังแฝง finesse shot นะทำให้กองหน้าเรายิงปั่นได้คมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ อัพเต็มๆตันๆนี่รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับเอนโซฟานเชสโคลี่นะครับ หาช่องได้ดีด้วยยืนหน้าเดี่ยวนี่หน้าคู่สบายนะครับ work rate เขาสวยไงสำหรับเอนโซฟานเชสโคลี่นะครับ ตัวถัดมาครับเป็นมาโก้ฟานบัตเทนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ทำไมถึงยังน่าเล่นอยู่นะครับสำหรับเพชรในตมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะหาตัว ราคาไม่แพง แต่ว่ายังพอเล่นถูๆไถๆใน patch นี้ได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยสำหรับมาโก้ฟานบัตเทนนะครับ เปิดมาที่ เก้าสิบเก้า นะครับสรีระของเขาก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า นี่นะครับ ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับ กองหน้าที่ซ้าย ห้า ขวา ห้า ใน patch ปัจจุบันนี่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะ วิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับ คุณสมบัติมี finesse shot เล่นเหนือชั้น แล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับ เล่นเพื่อทีมน่าจะไปสำคัญกับโหมด manager อะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ work rate เป็นกลางต่ำนะครับ work rate เดียวกันกับ อาร์ ไนน์ ร่างเก่าเลยนะ สำหรับมาโก้ฟานบัตเทนนะครับ แล้วก็ส่วน status ก็ตามนี้เลยนะ ก็ไปลองไปดูกันนะจุดเด่นเขาคือการจบสกอร์นะครับ การจบสกอร์แล้วก็การควบคุมบอลเห็นไหมการ control บอลนะครับ ก็คือสไตล์การเล่นของมาโก้ฟานบัตเทนนะครับ ความเก่งของเขาก็คือการพลิกบอลครับ แล้วก็จบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะพลิกซ้ายยิงพลิกขวายิงนะครับ คือความเก่งของมาโก้ฟานบัตเทนนะครับ อีกอย่างหนึ่งด้วย เขาเป็นตัว พลังงานสี่ดาวครึ่งนะ ค่อนข้างที่จะวิ่งได้ก็เกือบเต็มเกมอ่ะ เออ นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับมาโก้ฟานบัตเทนนะ ตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ เม็ดแดงประมาณ หกสิบ กว่าล้านนะ ใครกำลังหาเล่นนี่ลองไปจัดดูได้นะครับ การ์ดสวยเลยนะสำหรับมาโก้ฟานบัตเทน ตัวถัดมาครับเป็นลิชาลิสันนั่นเองนะครับ ลิชาลิสันของสเปอร์นะครับ ตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ หนึ่งร้อยสาม นั่นเองนะครับ เอ่อ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เท้าที่ถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า ด้วยนะ เห็นไหม ก็ผมค่อนข้างที่จะคัดมาเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับ ตัวซ้าย ห้า ขวา ห้า มาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันดูนะ ใครที่ยังไม่มีงบนะฮะ ลองไปไปจับดูได้นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ พลังงาน สี่ ดาว ถ้า skill สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัติเยอะเลยนะครับ มี power header เล่นเหนือชั้น ยิงไซด์ก้อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ status ก็สวยงามเลยนะ นี่นะครับ ความเร็ว speed ต้นมีหมดเลยนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม เลยทีเดียว นะครับ การคุมตำแหน่ง การบอลเรื่องวอลเล่มีหมดนะ การเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลนะครับ นี่นะ work rate เขาสูงกลางนะครับ work rate มาตรฐานของกองหน้าเลย แต่ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับสำหรับเม็ดส้มนะครับ ก็เลยไปนิดนึงนะ ก็หยวนๆกันก็ได้นะสำหรับอ่า ริชาริสันข้อดีของเขาก็คือเอ่อเล่นได้ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ เป็นตัวที่สมดุลเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าน้ำหนักน้อยไปนิดนึงนะครับ พวกน้ำหนักน้อยนี่ก็จะมีโอกาสที่จะโดนกระแทกโดนเบียดได้ง่ายนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะสภาพร่างกายเขาจะไม่ค่อยแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ ตัวถัดมาครับโยฮันคอยหรือว่าโยฮันคัพของเรานั่นเองนะครับ เป็นปี Icon Team of the Season นะครับ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ค่อนข้างจะน้อยทีเดียวนะครับ แต่ก็ทำไมยังถึงน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า อีกแล้ว <laughs> นะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ห้า ดาวนะครับ ก็สามารถใช้อีลาติโกอีลาติโกได้เลยนะครับส่วนโยฮันคัพนะ แล้วก็คุณสมบัติมีเล่นเหนือชั้น เป็น playmaker แล้วก็เล่นยิงไซก้อยนั่นเองนะครับ เล่นได้หมดเลยนะ แดนหน้าคือ เอส ที ซี เอ็ม อ่าปีกซ้ายปีกขวาคือแกรับจบเลยนะครับสำหรับโยฮันครับนี่คือข้อดีของแกนะ เล่นเอาไป spare เป็นสำรองก็ได้นะครับเนาะหรือหรือเราไปเล่นตัวจริงก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถามว่าเรื่องสับเรื่องต่อพุ่งไหมก็ ก็คงสู้ตัว top top ในปัจจุบันไม่ได้หรอกนะครับ จริงไหม กินน้ำก่อนนะครับ ก็เม็ดส้มตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ ประมาณร้อยล้านนิดๆนะอืม ร้อย เอ็ม นะครับ นี่ก็คือ status ของเขานะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะเออเล่นง่ายเล่นง่ายเหมือนกันครับ ส่วนข้อเสียที่เห็นหลักๆเลยก็คือสภาพร่างกายครับเขาเป็นตัวที่ โดนชนล้มง่ายนั่นเองนะ ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับ เรื่องการแย่งมงแย่งมงก็คือจะค่อนข้างที่จะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับ สำหรับโยฮันคัพนะครับ แต่ก็รวมๆแล้วก็โอเคนะข้อดีเยอะกว่าข้อเสียก็น่าลองน่าเล่นนะครับ ตัวถัดมาครับเป็นฮึงมินซอนหรือว่าซอนฮึงมินของเรานั่นเองนะครับนะของสเปอร์นะครับ ซอนฮึงมินครับ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับตัวนี้ก็เป็นการ์ดเอ่อ นักเตะทิสออทีสหรือว่าไอตัว ไอวันไอฮาโลวีนของติดปีที่แล้วนะครับนะซื้อเม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะครับเท้าที่ถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับพลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งค่า skill สี่ ดาวคุณสมบัติมี finesse shot แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับเล่นตำแหน่งรองเป็น แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู ทางซ้ายแกเล่นได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาเล่นกองหน้าก็ได้นะ work rate ก็สูงสูงนะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับหน้าเดี่ยวสักเท่าไหร่นะเพราะบางทีอ่าอาจจะหาแกไม่เจอนะเอาแกไปยืนหน้าเดี่ยวนะครับผมแนะนำให้เป็นหน้าคู่หรือว่าหน้าตัวหลอกจะดีกว่านะครับสำหรับซอนฮึงมินนะ work rate ก็ประมาณนี้เอ้ย status ก็ประมาณนี้ครับความเร็วอะไรก็มีหมดนะความเร็ว speed ต้นการจบสกอร์ส่วนใหญ่ข้อดีของซอนฮึงมินปีนี้ก็จะเป็นเรื่องการจบสกอร์นะครับอ่ายิงได้คมนะมี finesse shot นะครับยิงซ้ายยิงขวาก็คือหายหมดนะครับแต่ว่าการสับการต่อก็ไม่พุ่งอย่างที่ควรนะอืมอันนี้ก็คือข้อเสียของเขานะครับ ก็ลูกมั่วก็พอมีแหละนะซอนฮึงมินก็ไปลองจัดกันได้ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม อีกแล้วนะทำไมนักเตะราคาอยู่ที่ประมาณนี้กันหมดเลย <laughs> ลองไปลองซื้อมาเล่นดูได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็มาตัวถัดไปครับเป็นคาบิชาควาสเกเลียตัวนี้ก็เป็น พี เอส จี นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาว ท่าสกิล ห้า ดาว คุณสมบัติมีฟิตเนสช็อต เล่นเหนือชั้นยิงซ้ายก้อยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นตำแหน่งรองได้เป็น แอล ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็เล่น Elasco ได้นะ ใครที่กำลังมองหาตัวที่เล่น ห้า ดาวนะครับ เนาะ สำหรับ Elastico ของ patch นี้ก็ใช้แล้วพุ่งนั่นเอง <laughs> ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าเล่นนะ เอาไปลองใช้ดูได้นะครับ เล่นง่ายๆเลย คล้ายๆโยฮันคัพนะ ตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งของโยฮันคัพเลยนะครับ แต่ว่าหนากว่านิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เอ็ม นะครับ ไม่แรงไม่แพงนะ ไปลองเล่นกันได้นะครับ ซ้ายห้าขวาห้าอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นซ้ายห้าขวาห้านะ เห็นไหม คือหายากมากๆนะครับ นักเตะเก่าๆ ซ้ายห้าขวาห้า แล้วยังพอเล่นได้ในแพทปัจจุบันนะครับ ผมก็หามาให้เพื่อนๆ ได้ลองเอาไปเล่นดูนะครับ และก็มาถึงอันดับถัดไปครับ เป็นอ่า ยูเซบิโอ นั่นเองนะครับ นะ ยูเซบิโอ นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีไอคอนนะครับ นี่นะ ไอคอน Hall of Legends นะครับ นะครับ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย ห้ากว่า ห้า นะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่ง ท่าสกิล สี่ ดาว คุณสมบัติมียิงประตูจากที่ไกล มีวิ่งไวนะครับ นี่นะ หายากมากๆเลยนะครับ สำหรับ อ่า วิ่งไวในกองหน้า แล้วก็วิ่งไวในนักเตะปัจจุบันนะครับ หาได้น้อยจัดเลยนะครับ นี่นะ แต่ แต่ว่า ยูเซบิโอ มีครับ นะครับ วิ่งไวนะ เล่นเหนือชั้นนะครับ นะ เล่นได้ เอส ที อย่างเดียวนะครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับ นี่ก็ status ของเขานะครับ ส่วนใหญ่จุดเด่นของยูเซบิโอก็รู้ๆกันอยู่นะ อ่า patch ปัจจุบันยูเซบิโอเนี่ย ไอตัวท็อปเนี่ยยังค่อนข้างจะ โอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีผลพลอยได้การปรับไออง เอ ไอ มาถึงตัวรองๆนะ ผม ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ คือถ้าตัวใหญ่มันเก่งอ่ะ ตัวรองมันก็เก่งครับ <laughs> นะครับ ลอง ลองไปดูดิ เออ ถ้า patch ไหนตัวนั้นเก่งๆเว่อร์ๆเลยอ่ะ ตัวรองมันมักจะเก่งนะครับ ลองไปสังเกตดูได้นะ ก็ลองเล่นดูครับสำหรับยูเซบิโอนะครับ มีลูก อ่า ลูกกระแทกลูกมั่วเยอะนะ เพราะว่าน้ำหนักเขากับส่วนสูงค่อนข้างที่จะสมดุลศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ เป็นตัวที่น้ำหนักเยอะถ้าเทียบกับส่วนสูงนะ ลบออกไปหนึ่งร้อยนี่ก็เป็นตัวที่สมดุลมากๆนะครับสำหรับยูเซบิโอนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือความคมของเขานะครับ ความคมการจบสกอร์ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับยูเซบิโอมาในราคา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย กว่าล้านนั่นแหละนะ ไปลองซื้อมาเล่นได้ครับ ตัวที่เก้าครับ ผมให้เป็นโรดี้โฟลเลอร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ใครที่กำลังมองหานักเตะคล้ายๆ อาร์ ไนน์ นะครับ ลองเอาตัวนี้ไปเล่นดูนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับใน patch ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เปิดมาที่เอ่อ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เป็นปีเอ่อโทฟี่ไททันนะครับนะโทฟี่ไททันนะ น้ำหนัก น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้านะครับ แล้วก็พลังงาน ห้า ดาว ถ้า skill สี่ ดาวนะ คุณสมบัติมี finesse shot แล้วก็มี power header ด้วยนะครับ work rate ก็สูงกลางประมาณนี้เลยนะฮะ ข้อดีของเขาก็คืออ่าเป็นตัวที่สับต่อค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอสมควรนะ ตัวนี้มีความพริ้วในตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดู status เบื้องต้นเขาก็ได้นะครับ อ่ามี speed ต้นความเร็วนะครับ แล้วก็การจบสกงสกอร์ตารางการยิงนะ ยิงเป็นตัวที่ยิงคมพอสมควรนะครับสำหรับรูดี้โฟลเลอร์ตัวนี้ แล้วก็ลูกมุดเนี่ยเขาเก่งมากๆเลยนะครับ ลูกมุด ลูกไปกับบอลอ่า ลูกเบียด ลูกพลิกบอลเร็วๆเงี้ยรูดี้โฟลเลอร์เนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ แต่นี่มันเป็นเม็ดส้มนะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเม็ดแดงเล่น เม็ดแดงก็เล่นได้แล้วนะครับ เม็ดแดงก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าล้านนั่นเองนะครับ ร้อยล้าน ประมาณร้อย ร้อยห้าล้านนะ ไม่เกินนี้นะครับสำหรับรูดี้ โฟลเลอร์นะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับที่แนะนำให้เล่นกันเลยเลยครับสำหรับเป็นบูตากินโยนะครับ ตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองนะครับบูตากินโยปีนี้ก็เป็นปีไอคอนบัลลงดอร์นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มาดูสรีระเขาก่อนเลยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้ายห้า ขวาห้า นะครับ แล้วก็ status เบื้องต้นก็ประมาณนี้เลยนะ จุดเด่นของบูตาเกนโยก็จะเป็นพวกนี้เลย มี finesse shot นะครับ มีเล่นเหนือชั้น ยิงซ้ายก้อยนะ ก็คือเป็นตัวที่ยิงคมนะครับ เป็นตัวที่ยิงคมเลยตัวหนึ่งนะ แล้วก็ด้วยสรีระตัวเล็กนะครับ patch ปัจจุบันนี่ตัวเล็กสามารถเล่นได้แบบชิวๆเลยนะ เล่นได้เกือบทุกตัวเลยนะครับนะ แค่เราก็ต้องไปหาตัวที่ยิงคม แล้วก็ยิงง่ายๆ ยิงไวๆ เล่นง่ายๆ ก็ยิงเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำพวกไซส์ห้าขวาห้าจะดีมากๆเลย นะครับ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่ง ถ้า skill สี่ดาวครับ แล้วก็ work rate ก็ประมาณนี้นะ สูงกลางนะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวก็คือ เอส ที นะครับ ตัวนี้ก็เม็ดส้ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านอีกแล้วนะครับ ถ้าไปซื้อเม็ดแดงก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ไม่เกินนี้นะครับสำหรับบูตากินโยอีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นเลยนะครับสำหรับ สิบ เพชรในตมที่ควรซื้อเก็บไว้นั่นเองนะครับ มาครับเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เพชรในตมนะครับ ก็มาแนะนำสิบ นักเตะที่น่าเล่นนะครับนะครับในตำแหน่งกองหน้านะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับทั้ง สิบ ตัวนี้ไม่ใช่การจัดอันดับนะครับว่าตัวไหนเก่งกว่าตัวนี้เก่งกว่าไหมตัวนี้เก่งกว่าไหมพี่เป็นเพียงการแนะนำให้ไปลองเล่นดูนะครับว่าทั้ง สิบ ตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับมีข้อเขาเรียกว่ามีตัวไหนไหมที่มาแนะนำให้เพื่อนๆชาว FC Mobile ได้เล่นกันนะครับสำหรับนักเตะเพชรในตมในตำแหน่งกองหน้าที่ราคาประมาณนี้นะครับลองแนะนำคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอยากให้ผมจัดอันดับเพชรในตมไหมจัดอันดับเพชรในตมตำแหน่งไหน อ่า แล้วก็เป็นจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ